สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า วันนี้มาทำลูกชิ้นไก่เด้อจ้า นี่ทำลูกชิ้นไก่ ใส่ไอ้หอมเด้อจ้ะ ใส่ใบหอมนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไก่ 800 กรัมเด้อจ้ะ นี่เนื้อไก่บด 800 กรัม ฉันไม่ใช่ ฉันซื้อไก่บดสำเร็จมาเด้อจ้ะ ไก่บดสำเร็จมา ฉันก็เอามาปรุงเครื่องเนาะค่ะ ปรุงเสร็จก็แช่เย็นไปประมาณ 10 ถึง 20 นาทีเนาะจ้ะ แล้วแต่คนชอบเด้อจ้ะ อันนี้ฉันใส่ช่องแข็งไป 20 นาทีเนาะค่ะ นี่ปั้นแล้วก็จะได้ลูกประมาณนี้นะคะ นี่ วันนี้ฉันจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ มีเส้นหมี่เหลืองเนาะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลือง ค่ะ แล้วน้ำซุปฉันก็จะต้มเป็นน้ำซุปไก่ต่อเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้เครื่องก็จะมีหัวหอม มีเซลารี่ มีขิง แล้วก็กระเทียมหนึ่งกีบนะคะ ฉันก็จะใส่ไปเลยค่ะ ต้ม เดี๋ยวจะเอาเนื้อไก่มาใส่ด้วยนะคะ โอเคจ้ะ จากน้ำต้มซุป น้ำต้มของลูกชิ้นที่เราทำเนาะค่ะ เดี๋ยวอันนี้ฉันพักไว้ก่อนเด้อ นี่ฉันมา นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้า ไอ้ลูกชิ้นไก่ โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวไก่ไว้แกะ ลูกชิ้นไก่ ก็ 800 กรัมก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราก็เก็บใส่ช่องแข็งเนาะจ้ะ ถ้าคนที่เขามีเครื่องปั่นเนาะค่ะ เขาปั่นนวดไก่ให้เนื้อละเอียดเนาะจ้ะ เขาก็จะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ฉันใช้ช้อนคนเอาค่ะ ฉันไม่ได้ใส่เครื่องปั่นเนาะจ้ะ นี่จ้า ลูกชิ้นไก่ ใส่ไอ้ที่เห็นเขียวๆ นั่นคือใบหอมเนาะค่ะ ใครจะอยากใส่เป็นสาหร่ายก็ได้เนาะจ้ะ เป็นสาหร่ายก็ใส่ซอยหั่นซอยลงไปได้เนาะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จ๋า ลูกชิ้นไก่ทำเองง่ายๆ นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขาเด้อเพื่อนๆ ทำเองกินเองจ้า อยู่เมืองนอกอย่างนี้แหละค่ะ หิวอยากอะไรก็ทำกินเอานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ